โอ้ ว้าวเอ้ยอะไรถ้าหลอดสว่างโล่อย่างนี้แปลว่าชาร์จแบตเต็มเร็วโอ้ ชาลีเปลี่ยนใหม่อีกแล้ว จักรยานไฟฟ้า คราวที่แล้วเดี๋ยวเพิ่งไปคราวที่แล้วหน้ารูปร่างหน้าตาไม่ใช่อย่างนี้นี่หว่า
ว้า
ฮะ รูปร่างหน้าตาทำไมเปลี่ยนไปเนี่ยมอเตอร์ก็ไม่เหมือนเดิมเนี่ยอะไรเนี่ย
อันนี้มอเตอร์ hub
ฮะ
มอเตอร์
hub มอเตอร์ เอาไม่เหมือนเดิมเนี่ย
มันมีที่วางเยอะไง
ทรงที่พี่ ไอ้คันที่พี่ขับคราวที่แล้วไปไหนอะคันนี้อะ มันไม่ใช่นะมันถูกตัดอะไรไปเยอะแยะเนี่ย
ใช่
แล้วมอเตอร์เดิมก็ไม่มี
เปลี่ยน control
ไปไหนมอเตอร์เดิมไปไหน
นู่นอยู่ข้างในนู่นเดี๋ยวเราให้ดูใหม่
hub มอเตอร์
อันนี้1,500 วัตต์เลยนะ
1,500 วัตต์ครับ จักรยานไฟฟ้า hub มอเตอร์ แล้วบิดอย่างเงี้ย
เดี๋ยวบิดให้ดู
ฮะ
อันนี้
ไม่เห็นมีไม่เห็นเอาคันเร่งเสียอีกแล้ว
คันเล่นเสียละ ใส่ volume แต่ว่าเราต้องฝีมือหน่อยนะเวลาเราใช้นิ้วอ่ะ
อุบาทมากเลย
ไม่
ใส่
ปกติมันเสียบ่อยกว่านี้
อ๋อใส่ volume มาเหมือนบิดวิทยุ
นะเวลาเราจับปั๊บมือเราไงแม่นะให้ดูก่อนนะ
เอาให้ดูก่อนอย่างเงี้ย
เนี่ยเราไม่ต้องบุญนะ
ไม่ต้อง
เนี่ยใช้สองนิ้ว
บิดเหมือน volume วิทยุครับ เอาลองให้ดูสิละ แรงเปล่าครับมอเตอร์เนี่ย
มันน่าจะแรงนะ
เทียบกับมอเตอร์เดิมที่พันเองอ่ะ โอ้ โอ้แรงกันเว้ย มาแล้วมาแล้วกลับมาแล้วรถระวังรถ โอ้จะได้เหมือนกันเว้ย hub มอเตอร์เนี่ยก็แรงเหมือนกันนะ โอ้โหแรงไม่เบาเลย พันใหม่ป่ะเนี่ย
พันนิดหน่อย
พันนิดหน่อย เท่าไหร่ระบบเท่าไหร่48
72
ระบบ72โวลต์
ใช่
เอาทีนี้เดี๋ยว คราวที่แล้วที่พี่บิดเนี่ยมันไม่ใช่มอเตอร์นี้เนี่ยมอเตอร์เดิมไปไหน
นี่อยู่ข้างในเอาแป้งใหม่
เอามาแปลงใหม่แล้ว
เอาไปใช้กับจักรยาน
อ๋อเนี่ยมอเตอร์ตัวนี้ครับ เอามาแปลงใหม่เหรอ
ใช่
เพื่อที่จะไปใช้จักรยานไฟฟ้า
ชาร์จในตัว
ชาร์จในตัว
ใช่
เอาบิดเปลี่ยนอันนี้คือชาร์จในตัว
ใช่
นี่พันเองครับนี่กี่พันวัตต์วะเนี่ยเทียบเท่าแล้วเนี่ย
มี 2-3 พันวัตต์ก็ได้
ประมาณ 3,000 วัตต์ได้ไหม
ได้
สายอะไรไม่รู้เยอะแยะหมดเลยนี่6สายออกมาเนี่ย
สายเอ็นโอเอ็นเยอะ อันนี้สายมอเตอร์ control
สายมอเตอร์เข้า control
ใช่อันนี้สายเข้าไดโอดบิดเอาไปชาร์จแบต
เอาไปชาร์จอ๋อมันมี
ลองไหมเราให้ดูนะ
ลองดิเอาลอง ทีนี้นะจะลองให้ดู
ว่า
ตกลงว่ามันคือ 3,000 วัตต์ใช่ไหม
3,000 ได้ 2,000 ก็ได้
อะไรขึ้นกับอะไรวะเนี่ย 2,000 ก็ได้ 2,000 ก็ได้เนี่ย
มันอยู่ที่เงื่อนไข
อยู่ที่เงื่อนไขการพัน
<laughs>
อันนี้จะลองว่ามันเป็นอะไรเป็นมอเตอร์
มันหมุนเราจะดูว่า
มันชาร์จยังไง
มันหมุนช้าๆอย่างเงี้ยเวลาไฟออกเนี่ยใช้ยังไงแบบไหนอย่างเงี้ย
ลองให้ดูให้ลองดูพูดไปก็เท่านั้นแหละ
อันนี้
เวลาเราปั่นช้าๆว่าไฟมันจะออกเท่าไหร่
ใช่
เอาปั่นเอาเท้าคนปั่นมันอะไรขึ้น
สมมติว่าไอ้นี่เท้านะแต่ว่า
เอาเท้าอ๋อโอเคนี่เท้า
มันจะเร็วมากกว่านี้ มันจะถึงแบบว่าทาล้อนี่ ไอ้เนี่ยสเตอร์มันเหล็กของจักรยานมันใหญ่ล้อมันจะจัดมากกว่านี้ มันจะอยู่ประมาณสัก
หมุนไป
30 โวลต์ประมาณเนี้ย30
หมุนไป
โวลต์นะ
30 กว่าโวลต์
แต่ว่ามันจะเข้าระบบขยายไฟของเราเนี่ยให้ได้72
ขยายไฟ
โวลต์ชาร์จแบตได้
อ๋อแล้วอันนี้จะเอามาเพื่ออะไรเนี่ย
จะขับให้ดูไง
จะขับให้ดูเฉย
อันนี้จะไม่จะลองดูว่า เวลาเราขยายไฟวันเนี้ยของเราเนี่ยมันจะขับสปอร์ตไลท์ได้ไหมอย่างเงี้ย
อ๋อ
อันนี้
เอาขับให้ดูเอาขับให้ดู
เดี๋ยวสักครู่
จินตนาการเอาเองนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ ยังไม่ได้อยู่ในยังไม่ได้ใส่ไปในจักรยานไง
เดี๋ยวจะไปเอาขึ้นสปอร์ตไลท์ก่อน
ผมพยายามจะเข้าใจเนี่ย <laughs> ผมพยายามจะเข้าใจอยู่นะยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ มาสปอตไลท์
อ่า
กี่วัตต์เนี่ย
1,500
1,500 วัตต์
ใช่
ไหนว่าหลอดตรงนี้เนี่ย
รอดูนี่
อ๋อ หลอดอยู่นี่
นะ
โอ้
นี่1,500 วัตต์
จะเห็นไหมพี่น้อง
ความยาวนี่
อ๋อโอเค1,500 วัตต์แล้วกัน
โอ้ยใครๆก็เห็นอะถ้ามันยาวสักขนาดนี้
ใส่อย่างเงี้ยสปอตไลท์อะ
ใช่นี่เราอมมอเตอร์ไง
เอาไว้อบอะไร
มอเตอร์
อบขดลวด
ใช่เนี่ย
อบขดลวดมอเตอร์
เวลาออกมามันจะเป็นยังไง
ว้าย spark เลยนะนี่ฮะ
ความร้อนมันสูง
ความร้อนสูงครับพวกนี้แต่ทนนะทนนะ
ทน
จะไหม้ไหมนะ
ไม่เหลือ
<laughs> ยังไม่ทันได้
พอด
คือ1,500 วัตต์ที่220 โวลต์
ใช่
ที่ไฟบ้านเหมือนกันเถอะนี่มันจะออกมาเท่าไหร่นะฮะ
อันนี้เราจะเอาเข้า3เส้น
เอาเข้า3เส้น
เอา3เส้นแล้วก็
ออกมาเป็น
ออก2 DC ก็ได้เพราะว่าล้อพวกเนี้ยมันไม่ต้องการความถี่อ่ะ
AC หรือ DC ก็ได้
ใช่เราไม่ใช่
ไม่ต้องไปสนใจ
เหมือนตู้เชื่อมอ่ะ
ขอให้โวลต์ถึงมันสว่างว่าเถอะ
ใช่มันเป็น
เอาปุ๊บ
หลอดใส่ไง
จะจำลองว่าอะไรไม่รู้
อันนี้ทดลองกำลังที่แบบว่าเอาไปชาร์จแบตเนี่ย
กำลังเอากำลังเฉยๆอันนี้มีในจักรยานไหมมีไหม
มีหมด
ทน
แล้วก็เห็น
เดี๋ยวก็เห็นยังไม่เป็นตัวเป็นตนเลยในจักรยานเนี่ย
ใช่ นี่แต่ว่ากำลังหางบประมาณอยู่
กำลังหางบประมาณอีกแล้วครับ แล้วใส่อะไรไปเนี่ย
ให้มันขับนะบนล่ม
วอลลุ่ม เร่งได้ ไม่รู้เสียบอะไรเป็นเสียบอะไรพี่น้องผมก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องแล้ว เอา โอ้ ว้าวเฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรวะ
ไฟมันแรง
เฮ้ย
อุ้ยประกาย
ขั้วไหมเหรอ
ขาดเลย
อะไรเดี๋ยว
เดี๋ยวเนี่ย
โอ้โห
เดี๋ยวก่อน เอาไหม
เอามา
ไฟมันลุกแล้วมัน
จะระเบิดไหมเนี่ย
ระเบิดหรอก
อยู่ใกล้ๆได้ ไม่ช็อตพี่ตายหา
ว้า
<laughs> นี่เป็นคนที่กลัวเนี่ย
ช่างไฟ
ใช่
ไฟที่ออก
โอ้โหสว่างมากแสบตา หมายความว่าถ้าเต็มที่นี่คือ 1,500 วัตต์เต็มๆแน่
ตัวนี้มันแค่750วัตต์เอง
ๆอ้าวเหรอ
ใช่ ที่ทดลองอ่ะเพราะว่านี่มันออกมาแค่48โวลต์เอง
อ๋อ เอาเหรอ
เนี่ย
48 โวลต์เองเหรอ
48โวลต์เอง
อ๋อ
เพราะว่านี่ control มันโอ้โห ร้อน
ร้อนเลย
48โวลต์นะครับแต่ว่าขับออกมาสปอตไลท์แล้วนี่
48 โวลต์ ก็สว่างนะ
ว้าจะเหลือ
อ๋อแสดงว่าแอมมันเยอะเลย
ไอ้มันเยอะไอ้นั่นก็เยอะแต่เราปานไปเนี่ยมันก็ชาร์จแบตได้ไวเหมือนกัน
อ๋อจะบอกว่าเอาเนี่ยสมมุติว่าเราปั่นไปเนี่ยไฟที่ออกมาเนี่ยก็ไปชาร์จแบตได้เต็ม
ครับ เนี่ยบวกลบเนี่ยเราเอาไปชาร์จแบตเนี่ย
อ๋อ
เหมือนอย่างเนี้ยสปอตไลท์เนี่ย1,500 วัตต์ แต่ว่าถ้า
อ๋อ
เรามีเฉพาะแต่วัตต์กระแสไม่มี มีแต่โวลต์เฉยๆมันก็ไม่สว่างหรอกเนี่ยมันมีกระแสเยอะ
โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วจะบอกว่าถ้าเราปั่นไปใช่ไหมไฟออกมาเป็นบวกลบเนี่ย ไอ้นี่ไอ้หลอดไฟเนี่ย1,500 วัตต์จริงๆในความเป็นจริงในจักรยานคือแบตเตอรี่
ใช่
ถูกต้องป่ะ
ใช่
ถ้าหลอดสว่างโล่อย่างนี้แปลว่าชาร์จแบตเต็มเร็ว
ใช่
พี่เข้าใจถูกว่างมา
ถูกต้อง
โอ้กว่าจะเข้าใจกันได้
จ้า <laughs> อ้าว
เอาอีกทีนี้
ฮะ
ทีนี้กว่าจะเข้าใจกันได้ คนทำกับคน ดูนี่ก็ เข้าใจอาจจะไม่ตรงกันได้นะครับ อาจจะให้ลองอีกทีแล้วกัน โอ้สว่างโล่เลย ว้าว นี่หมายความว่าชาร์จแบตเต็มเร็วแน่ๆ
มันอยู่ที่เราปั่น
เอาเดี๋ยว แรกเริ่มเดิมทีอะ
นะ
แรกเริ่มเดิมทีต้องทำไงต้องชาร์จแบตเตอรี่ก่อนนะ
ต้องชาร์จเป็นเต็มก่อน
ชาร์จด้วยไฟบ้านหรือไฟอะไร
ไฟโซลาร์เซลล์ก็ได้
ไฟโซลาร์เซลล์ก็ได้
ใช่
ชาร์จในระบบเท่าไหร่
48 โวลต์ 70 โวลต์
แล้วแต่เราจะกำหนด
มันอยู่ที่อุปกรณ์เราจะใช้งาน
บางคนก็เอาระบบ48บางคนก็เอา72โวลต์
ใช่
ก็คือชาร์จให้เต็มก่อน ปึ๊บแล้วก็บิดไปเลยปึ้นปึ้นปึ้น จักรยานเป็นปืนไว้
ใช่ แล้วมันจะ
บิดไปวืดไป
มาเราก็ปั่นไป
พอ โอเค เราไม่อยากบิดแล้วหรือจะถนอมพลังงานไว้แล้วก็ถีบปั่น
อืม
ปั่นปึ๊บ
ทิป ทิปปั๊บไอ้นี่ออกมา12โวลต์แต่ว่าเราทำตัวขยายโวลต์ให้
อ๋อ
400 วัตต์ตัวหนึ่งเออให้ชัดจะ12 64 48แล้วแต่เราจะเลือกจะใช้จักรยานเราเท่าไหร่แค่นั้นอ่ะ
แล้วแต่เรา โอเคโอเคนี่คือสมมติเราถีบปุ๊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 บไฟก็ออกมานี่ปลายสายนะบวกลบนี่นะ ก็ชาร์จลงแบตไปนะฮะระบบ48โวลต์60โวลต์
ใช่
72โวลต์แล้วแต่
แต่ว่ามอเตอร์แต่ว่ามอเตอร์นี่แพงหน่อยนะมอเตอร์
จะกำหนดอีกที นะ
มอเตอร์นี่แพงกว่าท้องตลาดหน่อย
อ๋อแน่นอนแล้วเท่าไหร่ไม่รู้20,000ขึ้นแล้วมั้ง
ไม่ถือ
เกือบ
หมื่นนิดนิด
หมื่นนิดๆ14,000 15,000นะมอเตอร์เนี่ย
แต่ว่ามันมีระบบชาร์จแยกให้ไปชาร์จแยกให้ไปใช้งานต่างหาก
ก็คือเป็นทั้ง
อันนี้สมมติว่าถ้าลูก
มอเตอร์และ generator
จะพูดให้ฟัง ถ้าลูกค้าสมมติว่าเขามีน้ำตกใช่ไหมล่ะ
อ่า
เออน้ำตกไหลดีๆเนี่ยเอาในไปใช้เป็นไดนาโมได้จะเอาไฟนี้ไปชาร์จแบต
อ่า อ่าก็ได้
เออถ้าสมมติว่ามันมีน้ำไง
อ่า
เออจะเอาไปขับพญานาคก็ได้
อืม
ขับปั๊มน้ำได้คือสามเส้นที่ปกติ
อืม
มันใช้ได้สองอย่างไง
อืมถ้าไม่ทำเป็นจักรยานก็
ใช่แล้วแต่อะ
ทำเป็นกังหันน้ำก็ได้
ใช่ได้สองอย่างทั้งมอเตอร์ทั้ง generator
MotoGenerator
แต่ว่าราคาสูง บอกราคาก่อนสูง
MoterGernerato ราคามันสูงไม่สูงหรอกแค่หมื่นกว่าบาท
ถ้าราคาต่ำไม่ทำ
ราคาต่ำไม่ทำครับ
เนี่ย มันละเอียดไง
มันละเอียดมันเป็นขดลวดสองชุด
สองชุดสามชุด
ชุดหนึ่งเป็นมอเตอร์ชุดหนึ่งเป็น generator
ใช่
สองชุดในตัวเดียวกัน
แต่นี่มันออกมาก็ประมาณ1,000 กว่าวัตต์เหมือนกัน1,000 กว่า 1,500 วัตต์
เอาแล้วตกลงมีโครงการจะทำไงจักรยานเรานี่จะเกิดไหมเนี่ย
ทำอยู่แล้ว
ทำอยู่แล้วครับด้วยมอเตอร์ตัวนี้นะครับ
นายทุนอยู่ระหว่างประเทศอันนี้
เหรอ
ติดโควิด
<laughs> นายทุนติดโควิดถูกกักอยู่ที่ต่างประเทศ
แต่ละคนนี่โทรมา
โอ้ย แต่ละคนเนี่ยครับคอยติดตามชมแล้วกัน จักรยานไฟฟ้าที่ชาร์จไฟในตัวครับ
ปั่นนะปั่นแล้วชาร์จนะไม่ใช่ว่าขับไปชาร์จนะ
ที่ จักรยานมันต้องปั่นอยู่แล้วล่ะปั่นเอาเท้าถีบนะเพราะว่าจักรยานต้องมีเท้าถีบ มีบันได มีที่ถีบอะ ถีบแล้วก็ ชาร์จไฟในตัว แต่ตัวนี้ไม่มีที่เท้าไม่มีที่ถีบนะ ตัวนี้ เป็นจักรยานไฟฟ้าหรือมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแล้วแต่จะเรียกนะครับ อ่ะโอเค หวังว่า จะสำเร็จ ในเร็ววัน ถ้ามีทุนไม่ยากหรอกถ้ามีทุนเสร็จแป๊บเดียวแหละ โอเคครับ ไปแล้วครับวันนี้